สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ทำให้หลายคนเป็นหวัด และมีอาการไอ ซึ่งเมื่อไอแล้วจะหายากมากๆ และมักจะสร้างความรำคาญให้กับเราและคนรอบข้าง วันนี้ไอเดียมีโสภา ก็มีวิธีบรรเทาอาการไอแบบง่ายๆ มาฝากกันค่ะ เริ่มกันที่วิธีแรก แก้ไอด้วยน้ำส้มสายชูแอปเปิ้ลไซเดอร์ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีและง่ายมากๆค่ะ โดยเราจะใช้น้ำส้มสายชูแอปเปิ้ลไซเดอร์ประมาณหนึ่งช้อนชา นำมาอุ่นเล็กน้อย แล้วเติมน้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้จิบเวลามีอาการไอ ไม่นานอาการไอก็จะหายไปในที่สุดค่ะ วิธีที่สอง แก้ไอด้วยชาขมิ้น โดยเราจะใช้น้ำเปล่าประมาณสี่ถ้วย ต้มให้เดือด แล้วยกลงจากเตา จากนั้นผสมขมิ้นผงลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ให้น้ำอุ่นๆ แล้วนำน้ำที่ได้กรองกากผงขมิ้นออก เติมน้ำผึ้งมะนาวลงไปเล็กน้อย นำมาจิบบ่อยๆเวลาไอ รับรองหายไอเลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่สาม แก้อาการไอด้วยชาขิง เปปเปอร์มินต์ ขิงและเปปเปอร์มินต์จะลดความระคายเคืองในลำคอ บรรเทาอาการไอ และยังช่วยละลายเสมหะได้อีกด้วยค่ะ โดยเราจะใช้ขิงแก่สับสามช้อนโต๊ะ และเปปเปอร์มินต์หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมลงไปในน้ำสี่ถ้วย นำไปต้มจนเดือดจัด แล้วลดไฟลง เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ สักพักจนน้ำข้น ก็ยกลง ทิ้งไว้พอให้อุ่นๆ จากนั้นนำมากรองเอากากออก แล้วเติมน้ำผึ้งมะนาวสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน นำมาดื่มทุกๆสองชั่วโมงค่ะ มาถึงวิธีที่สี่ กลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ การกลั้วคอด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ จะช่วยแก้อาการระคายคอ ช่วยรักษาอาการไอ และช่วยลดการเกิดเสมหะได้อีกด้วยค่ะ เพียงนำเกลือประมาณครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำอุ่นประมาณ สามสิบมิลลิลิตร คนให้ละลาย และนำไปกลั้วคอประมาณ สิบห้า วินาที จากนั้นบ้วนทิ้ง ให้ทำซ้ำจนน้ำที่ผสมไว้หมดค่ะ และวิธีสุดท้าย ทาวิกที่ฝ่าเท้า เพื่อลดอาการไอ เพียงทาวิกที่ฝ่าเท้า แล้วใส่ถุงเท้า ทำก่อนเข้านอน ซึ่งวิธีนี้จะช่วยลดอาการไอได้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับสูตรแก้ไอที่เราสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน สะดวกสูตรไหนก็ลองไปทำกันดูค่ะ และสำหรับใครที่ใช้วิธีแก้ไอแบบต่างๆที่กล่าวมาแล้ว ยังไม่หายภายใน สิบ วัน หรือมีอาการไอมากขึ้น ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ